สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการท่ายางนิวส์ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันณัฐนันท์ชีหานผู้ช่วยเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่ายาง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับข่าวแรกในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 ในเขตเทศบาลตำบลท่ายางของเรานะคะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะในเขตเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ ก็มีแนวโน้มยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นยอดที่น่าตกใจมากเลยทีเดียวค่ะ จากกราฟสถิติบนหน้าจอนะคะ เดือนมกราคมมีผู้ติดเชื้อรวม 91 รายนะคะ ซึ่งเฉลี่ยวันละ 3 รายค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะก็มีผู้ติดเชื้อรวม 547 ราย ซึ่งถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เฉลี่ยแล้ววันละ 19 รายด้วยกันนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 นะคะ ก็พบผู้ติดเชื้อมากถึง 330 รายนะคะ เฉลี่ยวันละ 40 กว่ารายด้วยกันค่ะ ถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อในเดือนมีนาคมยังไม่ลดลงนะคะ แนวโน้มในเขตเทศบาลตำบลท่ายางเดือนนี้ค่ะ ก็อาจจะมีผู้ติดเชื้อถึงหลักพันคนอย่างแน่นอนนะคะ หากเป็นแบบนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดในเขตเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะเกิดผลกระทบที่ตามมาได้นะคะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ยังมีในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายนะคะ เจอแจกจบนะคะ ซึ่งก็มีผลเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปด้วยค่ะสำหรับนโยบายเจอแจกจบนี้นะคะ ก็สำหรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่ไม่แสดงอาการหรือแสดงอาการเล็กน้อยนะคะในส่วนของการเจอค่ะนั่นก็คือผลตรวจ ATK เป็นบวกนะคะ หรือว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว ผู้ป่วยไม่แสดงอาการมีอาการเล็กน้อยนะคะในส่วนของแจกค่ะก็คือการแจกความรู้แจกยาแจกช่องทางการติดต่อกลับนะคะ และสุดท้ายที่จบนะคะก็คือได้รับการติดต่อดูแลอยู่ในระบบบริการรักษาพยาบาลจนกว่าจะหายนั่นเองค่ะ ผล ATK เป็นบวกนะคะ ก็สามารถติดต่อหน่วยบริการรักษาพยาบาลในพื้นที่ประเมินภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ หรือสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์โควิด-19 จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-400-099 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือติดต่อได้ผ่านทาง LINE Official นะคะ @petcovid ค่ะแล้วก็สำหรับการเข้ารับการตรวจในระบบสาธารณสุขนะคะ ทั้งโรงพยาบาลท่ายาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ายาง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองขนางนะคะ เดิมค่ะก็จะมีการให้บริการตรวจนะคะสำหรับผู้ป่วยผู้ที่มีความเสี่ยงทุกคน แล้วก็มีการให้บริการตรวจเชิงรุกสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะ ในกรณีที่เราไปเจอมานะคะ ซึ่งในขณะนี้ตอนนี้ค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เป็นการให้บริการตรวจเฉพาะนะคะเฉพาะผู้ป่วยที่มีอาการในกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการให้บริการตรวจซ้ำเฉพาะที่มีการตรวจแบบ ATK ด้วยตนเองมาแล้วและผลเป็นบวกนะคะ ในส่วนของผู้ที่ต้องการตรวจหาเชื้อโควิดสำหรับผู้ที่ไม่มีอาการนะคะ หรือว่าไม่แสดงอาการค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีชุดตรวจแล้วก็ต้องตรวจด้วย ATK ด้วยตนเองก่อนเท่านั้นนะคะ การให้บริการการตรวจ ATK ค่ะ เดิมนะคะก็จะมีการให้บริการตรวจทุกวันนะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเปลี่ยนค่ะเป็นหยุดตรวจในวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ฉะนั้นในช่วงของวันหยุดค่ะ ผู้ป่วยก็ไม่สามารถที่จะเข้ารับบริการการตรวจยืนยันผลนะคะ หรือว่าเข้ารับการรักษาได้ค่ะ หากผู้ป่วยมีอาการหนักนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 1669 ค่ะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่ายางนะคะ หากตรวจ ATK ด้วยตนเองแล้วผลเป็นบวกค่ะ ก็มีการให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ นั่นก็คือสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 5 ตำบลท่ายางนะคะ ก็ให้แจ้งได้ที่โรงพยาบาลท่ายางค่ะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032461100 นะคะ และก็สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ถึงหมู่ที่ 10 ตำบลท่ายางค่ะ ก็สามารถแจ้งได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ายางนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032461616 ค่ะ และสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 9 ตำบลท่าคอยนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองขนาง เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0954784389 ค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลท่ายาง เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032463000 ถึง 2 ต่อ 141 ค่ะหากตรวจ ATK ด้วยตนเองแล้วผลเป็นบวกนะคะ แล้วก็มีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของการประเมินอาการเรียบร้อยแล้วนะคะ การคัดแยกผู้ป่วยค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เราควรจะต้องปฏิบัติตามมาตรการในการกักตัวอย่างเคร่งครัด แล้วก็เข้มงวดด้วยค่ะซึ่งในการรักษาตัวที่บ้านนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ยอมกักตัวเองนะคะ ยังคงออกไปใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง แล้วก็เกิดผลกระทบในที่สุดค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก็มีการจัดงานต่างๆ อย่างมากมายค่ะ แล้วก็มีผู้คนไปร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ บางงานค่ะก็ไม่มีมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด แล้วก็เข้มงวดด้วยนะคะ ยังคงมีการถอดหน้ากากอนามัยอยู่นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักในเรื่องของการแพร่ระบาดนั่นเองค่ะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราจะต้องตระหนักในเรื่องของการป้องกันนะคะ ต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะ ผู้จัดงานก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ จัดให้มีมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด และก็เข้มงวดนะคะ อย่างเช่น การจัดหาชุดตรวจ ATK นะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีหลายรายแล้วนะคะ ในการจัดงานค่ะ โดยที่ผู้จัดงานนะคะ ก็จะมีการจัดเตรียมชุดตรวจ ATK ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยนะคะ เป็นการตรวจก่อนเข้างานนั่นเองค่ะซึ่งก็จะเป็นผลดีทั้งกับผู้จัดงานและก็ผู้ร่วมงานด้วยนะคะ เราจะได้ทั้งความปลอดภัย และก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันอย่างเคร่งครัด และก็เข้มงวดด้วยค่ะ นี่ถือได้ว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมที่ดีสำหรับผู้ที่จัดงานด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะทางคณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลท่ายางของเรานะคะก็ได้มีการฝากประชาสัมพันธ์เน้นย้ำนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลท่ายางของเรายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด -19 นะคะนั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆค่ะรักษาระยะห่างและที่สำคัญทำความสะอาดบ้านเรือนร้านค้าพื้นผิวที่ใช้สัมผัสร่วมกันบ่อยๆด้วยนะคะเพื่อ save ตัวเราเอง save ครอบครัว save ท่ายางของเราค่ะด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวการประชาสัมพันธ์จากทางกองคลังเทศบาลตำบลท่ายางนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปี 2565 ค่ะซึ่งทางกองคลังเทศบาลตำบลท่ายางก็ได้มีการฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการจัดส่งแบบแจ้งแบบประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างให้แก่ผู้เสียภาษีแต่ละรายนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งท่านก็สามารถชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายในเดือนเมษายน 2565 ค่ะในส่วนของภาษีป้ายนะคะท่านสามารถยื่นแบบแสดงรายการการชำระภาษีได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2565 ในส่วนของกรณีป้ายใหม่ค่ะท่านสามารถยื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ติดตั้งป้ายและชำระเงินภาษีภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินค่ะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่กองคลังเทศบาลตำบลท่ายางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-000-2 ต่อ 102 ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลท่ายางโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลท่ายางและงานเทศกิจเทศบาลตำบลท่ายางค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกันนะคะตรวจสอบและเฝ้าระวังความปลอดภัยของอาหารที่ตลาดนัดตลาดสดเทศบาลนะคะรวมไปถึงร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ จากการตรวจสอบนี้นะคะก็พบว่าในจำนวน 6 ร้านนี้ค่ะพบว่ามีข้อบกพร่องจากผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายจำนวน 4 ร้านด้วยกันนะคะเช่นผลิตภัณฑ์ไม่มีฉลากไม่ระบุแหล่งผลิตไม่พบเลขสารระบบอาหารและยานะคะไม่พบวันผลิตหรือวันหมดอายุหรือมีการโฆษณาเกินจริงค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะคะก็มีการผลิตทั้งในเขตจังหวัดเพชรบุรีและก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็จะดำเนินการตรวจสอบต้นทางของผลิตภัณฑ์นะคะที่มีข้อบกพร่องเพื่อดำเนินการแก้ไขนะคะและก็จะแจ้งให้กับทางเทศบาลตำบลท่ายางได้รับทราบต่อไปค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวจากทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขากระจิวนะคะซึ่งได้เข้าร่วมประกวดคัดเลือก1อำเภอ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ ทางคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติระดับอำเภอ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจประเมินพิจารณาคัดเลือกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดี โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขากระจิว เทศบาลตำบลท่ายาง ได้เข้าร่วมประกวด 1 อำเภอ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งมีนายพลดอนเวทยานุกูล ปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง ผู้อำนวยการกองการศึกษา คณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขากระจิว ร่วมให้การต้อนรับ และตอบข้อซักถามตามเกณฑ์การประเมินค่ะท่ายางนิวนะคะก็ขอให้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขากระจิวค่ะ ได้รับการคัดเลือกและได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นข่าวการประชาสัมพันธ์จากทางอำเภอท่ายางนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคโลหิตค่ะ อำเภอท่ายางขอเชิญร่วมบริจาคโลหิตในวันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอท่ายางค่ะ บริจาคโลหิตด้วยหัวใจ 1 คนให้ 3 คนรับนะคะ อีกทั้งยังเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่และช่วยเหลือต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์อีกด้วยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เตรียมร่างกายของเราให้พร้อมค่ะ แล้วก็ไปร่วมบริจาคโลหิตกันได้ตามวันและก็เวลาดังกล่าวนะคะ ปิดท้ายท่ายางนิววันนี้ค่ะ ขอฝากเพจประชาสัมพันธ์นะคะ นั่นก็คือเพจท่ายางสตอรี่นั่นเองค่ะ ทั้งใน Facebook และก็ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งเพจก็จะเป็นการถ่ายทอดความหลากหลายนะคะของทางท่ายางค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ ผ่านชิมช็อป แชะ แชร์ค่ะ ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับบรรยากาศของท่ายางบ้านฉันกันด้วยค่ะ ลืมนะคะ กดติดตามเพจท่ายางสตอรี่กันด้วยค่ะสำหรับท่ายางนิวส์ในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมนะคะท่ายางนิวส์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ หรือสามารถติดตามรับฟังข่าวสารต่างๆของทางเทศบาลตำบลท่ายางได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางระบบเสียงตามสาย เสียงไร้สายของทางเทศบาลตำบลท่ายาง ผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.thayang-phet.go.th และผ่านทาง Facebook ในชื่อเทศบาลตำบลท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-000-2 สำหรับวันนี้ท่ายางนิวส์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ